โอเค สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Coraggio Channel นะครับนะก็วันนี้อยู่กันรีวิวนักเตะปี Best of World Cup กันอีกแล้วนะครับ คราวนี้เป็นคิวของยูริเตเลมองเนาะก็มาในรูปแบบของบวก5ครับ แล้วก็ไม่อยู่ full team อะไรเป็นพิเศษนะครับนะก็เอามาเล่นย่ำๆนะอารมณ์ประมาณนั้นแล้วก็มาในรูปแบบของแผน 4123 นะเจ้าตัวเนี่ยยืนเป็น CM คู่นะคู่กับทางด้านของมิลินโควิดซาวิดเนาะแล้วก็มี CDM เป็นฟาบินโยบ้างแล้วก็มีเป็นทางด้านของกอเลสกา PFA บ้างนะครับนะอ่ะก็ line up จะเป็นประมาณนี้โดย Instruction เนี่ยผมตั้งให้เป็น free roam แล้วก็ เข้ามาในกรอบเขตโทษหรือออกนอกกรอบเขตโทษเนี่ยจำไม่ได้แล้วน่าจะเป็นอยู่นอกกรอบเขตโทษเนาะก็คือมีจังหวะอะไรเงี้ยให้มาเล่นให้มารอยิงไกลให้มาเติมข้างในกรอบก็หลักๆเนี่ยหน้าที่ job ของเขาเนี่ยก็ไม่ได้เป็นแบบ part ของการเล่นเกมรับเป็นหลักก็จะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะช่วยเกมรับบ้างแล้วก็เน้นเป็น free roam มันอยากทำอะไรก็มันให้มันทำนะครับเนาะดังนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นการดึง AI หลักๆของทางด้านของยูริเตเลมองมาแบบเต็มที่เลยให้มันอยากเล่นแบบไหนปล่อยมันเลยคือบางทีเนี่ยเราจะไปตั้ง instruction เป็นแบบโดยปกติถ้าแผนทั่วไปใช่ไหมมันจะเป็นแผนแบบเอ้ยยืนรอคอยที่ริมเส้นอะไรเงี้ยสกัดการเข้าบอลนะครับแต่ว่าพอเป็น CM แล้วเนี่ยมันจะมีมิติทางด้านของเกมรุกเนี่ยเพิ่มเข้ามามากยิ่งขึ้นนะครับเนาะก็เดี๋ยววันนี้เราจะไปพูดความรู้สึกหลังเล่นกันนะว่าเป็นไงบ้างสำหรับทางด้านของยูริเตเลมองเนาะแล้วก็ก่อนที่จะไป ฟังความรู้สึกหลังเล่นก็ฝากเพื่อนๆนิดนึงแล้วกันนะครับอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจกันสักนิดนึงนะครับนะแล้วก็ถ้าเกิดเห็นช่องนี้มีประโยชน์ก็ฝากรบกวนกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันสักนิดหนึ่งนะครับนะอ่ะโอเคก็สำหรับทางด้านของยูริเตเลมองนะครับนะขอพูดเป็น part ของเกมรับก่อนแล้วกันนะก็พูดไปทีเดียวก็ในส่วนของเกมรับเนี่ยต้องบอกว่า ถ้าเราเอาไปยืนในแผน meta เนี่ย 4 2 4 2 3 1 อะไรเงี้ยหรือว่าแบบเป็นมิดฟิลด์ตัวคู่ CDM แบบเนี้ยต้องบอกเลยว่าเพื่อนที่เล่นด้วยเนี่ยมันต้องแบกมากๆนะเพราะว่าเกมรับของเขาเนี่ยพูดตรงๆว่าไม่ค่อยได้เรื่องได้ราวสักเท่าไหร่เนี่ยครับพอไปลองเล่นนะเรารู้สึกว่า ไม่ได้ใช้คำนี้เลยไม่ได้เกมรับคือ ไม่ขยันและหนึ่งแล้วก็รูปร่างหรืออะไรเงี้ยไม่ค่อยสันทัดในการเอาไปแย่งบอลสักเท่าไหร่นี่ครับนะแล้วก็การแย่งบอลเอาจริงๆเนี่ยมันดูแย่งใครเขาไม่ค่อยได้นะครับนะก็คือในไฮไลท์เนี่ยพยายามหาและรู้สึกว่ามีน้อยมากส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นทางด้านของ CDM ตัวรับกับคู่เขาก็คือมิลินโควิดซาวิดที่จะเล่นเกมรับซะมากกว่าส่วนใหญ่เขาเนี่ยจะยืนลอยขึ้นมานิดนึงถ้าเกิดแผงหลังเนี่ยในกรอบเขตโทษกองกลางของเราเนี่ยไปอยู่แบบชิดเกาะชิดเส้นประตูฝั่งเราใช่ไหมส่วนเตเลมองเนี่ยจะลอยขึ้นไปกว่านั้นอีกประมาณหนึ่งนะครับนะดังนั้นเนี่ยใครที่คาดหวังเกมรับจากเขาก็ต้องบอกว่าไม่ได้นะตัวนี้นี่ครับนะดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเอาไปเล่นในเชิง meta เนี่ยผมก็แนะนำนะครับนะถ้าเล่น CDM ก็ต้องเป็นคนที่มีคู่ CDM เขาต้องเล่นเกมรับได้แน่นมากๆหรือเอาอีกอย่างหนึ่งก็คือไปยืน CAM แม่งเลยจบๆนะครับนะให้มันมารอ ทำเกมรุกดีกว่านะทีนี้เรามาพูดถึงใน part อื่นๆบ้างดีกว่าในเรื่องของความเร็วก็ในปีนี้มันยกระดับในเรื่องของความเร็วความคล่องตัวของนักเตะแทบจะทุกคนมาอยู่แล้วนะครับนะดังนั้นเนี่ยอาจจะดูดีขึ้นนะถ้าเกิดเทียบในปีที่ stat เท่ากันความเร็วเท่ากันปีนี้จะดูเร็วกว่าเนี่ยแต่ว่าถามผมเนี่ยมันก็ไม่ได้เร็วอะไรมากมายหรอกเพราะว่าตัวมันก็เล็กเนาะความเร็วมันแบบไม่ค่อยดีดีตรงที่ว่ามันมี movement ที่โอเคนะครับ movement ของเขาเนี่ยถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับการครองบอลการพาบอลไปข้างหน้าอะไรต่างๆแต่ว่าข้อเสียก็คือการเบียดปะทะนั่นเองนะครับมันก็เลยไปส่งผลข้อเสียในเรื่องของเกมรับเขาด้วยไงว่าทำไมเหตุผลที่ว่าเกมรับแม่งถึงไม่ค่อยได้เรื่องสักเท่าไหร่นะโอเคต่อมาใน part ของการจ่ายบอล แต่เรามองเนี่ยผมว่ามันเป็นตัวที่จ่ายบอลดีนะแต่ว่าจ่ายบอลดีในลักษณะของแบบจ่ายง่ายๆ จ่ายไม่ยากจ่าย 1-2 จ่ายสั้นๆอะไรเงี้ยมีความแม่นยำค่อนข้างเฉียบขาดเนาะแต่ว่าถ้าเกิดเราไปจ่ายในลักษณะที่เป็นในเชิงของ Key Pass จ่ายเวอร์ๆที่เคยเห็น The Boy เคยเห็นแบบพวกตัวไอคอนสาย Playmaker เขาทำกันเงี้ยจ่ายครึ่งสนามหลุดพลึดไปอะไรเงี้ยหรือว่าจ่ายช่องยากๆ แต่เรามองทำไม่ได้นะครับอันนี้ก็ต้องบอกไว้ก่อนเนาะมันจะจ่ายช่องง่ายๆแบบเอ้ยเพื่อนทำ 1-2 เอ้ยกดสามเหลี่ยมให้อะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยเขาทำได้นะครับนะแต่ว่าโอ้โหจะไม่ให้จ่ายยากๆเลยเนี่ยเขาทำยังไม่ได้เท่าไหร่เนาะแต่ว่าเขามีข้อดีตรงที่ว่าเขา ยิง ขี้โม้นิดหนึ่งแล้วกันนะครับนะก็จะมีเป็นมาแบบร่างแยก The Boy นะให้พูดตรงๆมัน feeling คล้ายๆร่างแยกของ The Boy ก็คือมันเป็นแบบเศษส่วนของการยิงไกลของ The Boy อย่างเดียวที่หลุดพ้นตัวแม่งมานะครับนะเพราะว่ามันเป็นตัวที่ยิงไกลดีมากนะครับนะคาดหวังการยิงไกลของเขาได้หลายระยะมากก็เกือบ40เมตรถ้าเกิดให้พูดตรงๆคือเกือบ40เมตรก็เกือบระดับพวกตัว meta โกงๆเขายิงกันแล้วเนาะก็ feeling มันเนี่ยถ้าให้ผมนึกถึงเนี่ยนักเตะปัจจุบันมันจะเป็นเหมือนเมสันเมาส์ก็คือจ่ายบอลไม่ค่อยได้เรื่องหรอกเน้นยิงอย่างเดียวยิงแม่งสะบัดเลยนะครับนะแล้วก็ด้วยความที่ weak foot 5ด้วยทำให้คู่แข่งเนี่ยป้องกันได้ค่อนข้างยากนะครับนะแต่งเข้าซ้ายยิงขวาแต่งเข้าขวายิงขวาแบบนี้เนี่ยคู่แข่งก็กันได้ลำบากมากๆนะครับนะอีกทั้งยังมีในเรื่องของการยิงที่ ได้ครบนะครับบางตัวเนี่ยจะเก่งเฉพาะการยิงไกลเต็มข้อบางตัวปั่นได้อย่างเดียวอะไรเงี้ยแต่ว่ายูริเตมองอ่ะคือเอาหมด อยากได้แบบไหนบอกหมดเลยครับได้หมดเลยนะอยากยิงไกลเอายิงอยากยิงปั่นยิงยิงในกรอบเอายิงคมหมดนะครับนะแต่ว่าต้องบอกว่ามันยิงได้แต่มันไม่ได้ยิงเข้าแบบ percentage ที่เยอะนะครับนะสมมุติยิง10ครั้งผมให้สัก7ครั้งที่มีโอกาสเข้าถ้าเกิดอีกฝ่ายไม่ขยับประตูเนี่ยแล้วเรากดน้ำหนักได้โอเคเนี่ยมีโอกาสเข้าถึงแบบ7ใน10ไม่ใช่7ใน10เลยนะครับนะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่ ค่อนข้างโดดเด่นนะในเรื่องของการจบสกอร์นอกกรอบในกรอบอะไรพวกนี้นะครับนะใครที่กำลังตามหาตัวที่แบบยิงไกลดีๆอะไรแบบนี้แล้วแบบเป็นแบบเชิงลุกจ๋าๆอะไรเงี้ยหรือมีข่าวว่าจะย้ายมาอาร์เซนอลอะไรเงี้ยในฤดูกาลหน้าหรืออะไรบลาๆนะครับก็ลองเล็งลองเอามาเล่นดูก่อนอะไรแบบนี้ได้นะครับนะก็ถือว่าเป็นหนึ่งตัวที่ยิงสนุกยิงมันมีดีที่เรื่องยิงนะครับนะก็ ทีนี้เรามาพูดถึงทักษะโค้ชที่อยากจะแนะนำแล้วกันก็แน่นอนครับเกริ่นมาขนาดนี้พูดมาขนาดนี้แล้วนะว่ามันโดดเด่นในเรื่องของการยิงก็ แน่นอนกระทิงยิงไกลยิงปั่นนะครับนะแต่ว่าถ้าเกิดใครแบบว่าเอ้ยไม่ค่อยยิงนู่นนี่นั่นใส่ยิง ทักษะการจ่ายเสริมไปก็ได้ครับเพราะผมรู้สึกว่าบางทีมันก็ต้องการการจ่ายบ้างเนาะเพราะตำแหน่งเขาเล่นเนี่ยแผน 4-1-2-3 มันไม่ใช่แผน meta มันหาตัวเล่นยากก็อาจจะแบบต้องไปยืน CAM ใช่ไหมมันก็จำเป็นที่จะต้องจ่ายบอลมากขึ้นอะไรพวกนี้ก็ใส่ติดไว้ก็หน่อยก็ได้นะครับนะเจ้าตัวจะได้แบบมีอะไรทำมากยิ่งขึ้นนะครับนะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับยูริเตเลมองก็เล่นกี่ปีกี่ปีก็ยิงโหดเหมือนเดิมแต่ว่าปีนี้มันคล่องขึ้นก็เลยทำให้ เล่นง่ายมากขึ้นนะครับนะก็ ฝากไว้เป็นประมาณนี้แล้วกันนะก็ถ้าเกิดใครชื่นชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรต่อไปนั้นก็ฝากติดตามด้วยนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Bye bye.